นี่ครับจะคั่วเขียดโม่ครับที่นี่
ตายยังเขียดครับ
พี่บอยเตรียมเคียงถ่าครับเดี๋ยวมาคั่วอยู่ บ้านนายทัวร์นะครับใน
อย่าเขาว่าตายยังเขียดครับ
<laughs> ได้ยังเขียนว่า นี่ครับรอเดี๋ยวให้เพื่อนนายตำบักฮุงครับมื้อนี้พี่บอยจะอ้อมเขียดสู้กิน
วันวาเลนไทน์ครับ
งานเป็นไทยห้องอ้อมเขียดครับเขียดอีโม่
ว่าจะ ได้ไป กินเนื้อหมอกเนื้อย่างก็ไม่ไปแล้วครับนั่นนี่
อุ้มห่อนตัวหนึ่งมันไปเล่นน้ำออกมาแล้วมันจับอะไรนี่
ห่อน
ห่อนทุกบาท เฮีย แห่งอื่นแห่งอยากอยู่นี่ครับแล้วไส้ลายก็มานะครับวันนี้ ดีครับผม
ครับผมวาเลนไทน์ครับไปไต่หนูครับแมลง
ครับผมวาเลนไทน์ครับไปเตะหนูกันครับตอนเขากินอาหารอีสานครับมื้อนี้
ลูกอะไรวะนี่
รับเอา
โอ้
เดี๋ยว
หน่อยพูดได้ <laughs> โอ้ยคือเบิดอยู่นอตดอบาดเลย
เฮ้ย อ้าวเปิดไฟฮอตเสียได้นี่
ตายสิ
เรียบร้อยมาที่นี่
อะไรก็อยู่ที่เป็นบ่มีครับไอ้
<laughs> นี่ครับน้องมาใส่ลายพวกเขียดโม่ครับมื้อนี้เดี๋ยวเจอกับเมนูออมเขียดครับผม
อะไร บ่เคยครัวเลยเกลือครับ
เป็นด้วยบ่นี่เป็นด้วยบ่
บ่เป็นครับ
<laughs> ค่อยๆไปเรื่อย
บ่เป็นปานใดครับ
เอาตะขี้ออก
เคยได้ครัวผู้สาวครับ
<laughs> นี่แหละครับเขียดโม่80 บาทได้หลายครับนี่ไปหาไต่เองนี่ห่วย ไม่ได้ขนาดนี้ครับบอกเลยว่าหายากมากเลย เขียดอีโม่ครับ แต่ก่อนน่ะไผเคยเป็น Luk Esan อีหลีนี่ พ่อแม่ไถให้มันให้หยังยางน้ำกลนน้ำไห้หน้านี่มันจะเต้นออกจากขี้ไถไล่คุบเอาครับ
ตัวที่ได้แต่ละตัว
แมน
ไว้
แต่ซุมื้อนี้เขาจะอาจสิเลี้ยงก็ได้
นี่ได้
ผ่าท้องแล้วก็ควักใส่ครับตอนนี้เดี๋ยวเราเบิ่งตอนไป
อันนี้ตัวน้อย
ออมครับผม ออมใส่ผักซี่ผักขมผักส้มแซ่บๆมะเขือ
ออมบ้านเฮา
อ่อน
แบบลาวๆ
สุดยอดคำข้าวเหนียวขีบมาที่นี่ รอเบิ่งครับผม
เกลียดห่างๆเลยสังเกต
โอ้ลุงผมไม่ได้ฟักอย่างนี้พี่
งาม
นี่ครับ เขียดที่ไปคั่วมาแล้วพี่บอยตอนนี้ใส่หอมแดงก็พริก ลูกโดดครับผม แล้วก็ใส่ผงชูรสลงไปครับ นี่ครับเมนูแซ่บอีสานบ้านเฮามื้อนี้คือ ออมเขียดโม่ ผักสมมะขมมีบ่พี่
นั่นเลย
เอ้ยสุดยอด
ใส่
แดกสองทัพพี่ครับ เขียดโม่นี่ควักใส่มาแล้วครับสุดยอดโดยฝีมือน้องน็อต อันนี้อีหยังเนี่ยพี่นี่แนะนำนะ
ตะไคร้กับพริก
ตำตะไคร้กับพริกสดครับ เขียดโม่
ผู้ใดมักกระเทียมก็ใส่ถ้าบ่อยมามักกินบ่ได้เมียบ่อยู่
เนี่ย โอเคครับโอเค
ขึ้นมามันสิลำบาก
จะจัดเลยครับแบบนัวๆจ้ำน้ำ จ้ำแต่น้ำก็เข้าคำใหญ่ๆก็เบิดได้โลดนะครับมันสุดยอด ข้างไฟครับขัวครับที่นี่นี่ครับที่เด็ดคือผักส้มผักขมครับอ่อมเขียดโม้กันนี่ เรียกว่าสุดยอด อย่ามาเขือให้น้ำแน่นี่
ยังสักหน่อยจะข้าว
บอก ตัวนั้นเลย หัวเขียดนะครับ แต่ก่อนหายากเลยครับนี่ยางน้ำขี้ไถพ่อแม่ตัวสิเต้นออกมาแต่ละตัวไล่คุบอยู่หั่นเขาสิได้แกงได้ป่นนี่สุดยอด สิเอามาปิ้งกับตำบักหุ่งตำบักถั่วแต่ก่อนครับ ถ้าไผเคยเป็น Luk Esan ของจริงนี่สิรู้เลยว่าย่างนำก้นขี้ไถเพิ่นว่าเพิ่นไถนาหดไถมันไถหยัง มันสิเต้นออกมาจากอั่นควายเหล็ก ไล่คุบเอา เขียดอีโม้เขาเอิ้นแต่ก่อนครับ
ไม่สุภาพ
บ่
เขียดนางโม้
เขียดนางโม้นะครับนะ โอเคครับผม ใส่มะเขืออ่อนครับ ผมปาดไว้แล้วแต่มะเขือมันสิมีสีดำนิดนึงเพราะมันแช่ตู้เย็นไว้โดน แต่ก็แซ่บคือเก่าครับรอเบิ่ง ต้องใส่มะเขือมันสิเพิ่มความมัน นุ่มๆลื่นๆครับมันจะเป็นสไตล์ข้าวเบียร์ ใส่มะเขือสิแซ่บโลด ลองเบิ่งครับอ่อมเขียดโม้สูตรพี่บอยมื้อนี้ พี่บอยเลา นึ่งข้าวเรียบร้อย เอา ถ้ามีบักพริกอ่อนลูกโดดผมมาใส่เลยครับ
นี่หยังครับออกหน้าตัว
น้ำเปรี้ยวน้ำผมใส่เผื่อบ่ให้มันค่ำ มันบ่ค่ำหรอกแต่บักเขือเขามันแช่ตู้เย็นโดนมันเลยเป็นสีแบบนี้ครับ มันจะเป็นอีเลียแบบแซ่บใส่บักเขืออ่อนครับ สุดยอดครับที่นี่ เวลาสดแถวตีบักเขือนั่นแห้งแซ่บกว่าเก่าครับเชื่อผม ปลาแดกสองทัพพีหอมอีหลีครับสุดยอด อย่าลืมใส่ข้าวคั่วให้จักหน่อยนะพี่เด้อ
บ่น้อยละบักหลายเลยล่ะ
นั่นแหล้วสุดยอดต้องใส่ข้าวคั่วจักหน่อยครับอ่อมกบอ่อมเขียดมันสิแซ่บอ่อมหนูคือกัน
เปื่อยไวตัวนั้น
โอ้ยหลายแล้วครับเครื่องหม้อแล้ว
ไวดี
นี่ครับอ่อมเขียดโม้ครับผม เดี๋ยวพี่บอยจะเอาน้ำล้างโคกใส่ครับตอนที่มันสุกก่อนต้องคั่วให้มันสุกก่อนครับตอนนี้ แต่ตำบักหุ่งนี่เดี๋ยวให้นายอันทั่วตำสู่กินครับมื้อนี้เดี๋ยวไปโค้กันครับมื้อนี้แซ่บๆนำกัน ตอนนี้เริ่มแบ่งแล้วครับนี่เกี่ยวของพี่บอยแซ่บอีหลีครับ สุดยอดมากเลย สุดยอด กับผักเตรียมไว้แล้ว ที่ใส่อ่อมกบจะมีผักส้มผักขม ครับผักส้มผักขมขาดบ่ได้อีหลีครับนี่เด็ดอีหลี ด้านขาดบ่มีอีหลีก็ใส่แค่ผักชีผักหอมบัวผักอีตู่ก็ได้ครับแค่นี้ก็โอเคแล้ว สุดยอดมากรอเบิ่งครับผมครับทีนี้ไข่เจียวพร้อม ใส่แต่หอมแดงครับแล้วก็ เรามีสูตรครับ ซอสหอยนางรมแล้วก็ซีอิ๊วขาว เดี๋ยวอ่อมเขียดแล้ว เดี๋ยวจัดครับผม เดี๋ยวมาใช้แล้วตอนนี้เบิ่งครับ ไว้เติมน้ำลงไปแล้วครับ จากที่ขัวซื่อๆยังบ่ได้เพิ่มหยังครับผม เติมน้ำลงไปเพราะอุจุ ทำเขาเหนียวๆร้อนๆจ้ำเชื่อผมสุดยอด แซ่บมากอยู่แล้วครับ อ่อมเขียดโม้ เดี๋ยวใส่ชูรสจักหน่อยครับ ผมสิเป็นครัวพี่บอย นี่ครับไข่สี่หน่วยครับ นี่ครับ เอาไข่เจียวไปกินกับส้มตำนำครับ กับแจ่วบองนี่ล่ะลวกผัก มันสิเข้ากันมากๆเลย ถ้าอยากให้แซ่บต้องตีให้มันแตกๆมันสิฟู แต่อย่าใส่บักนาวครับ ใส่บักนาวมันเป็นการฟูเกินความจริง ยามกินมันสัมผัสลิ้นเรามันบ่แซ่บ นี่ครับ ต้องใส่ซอสมันสิสีดำ แต่มันสิแซ่บมากครับ มันสิหอมซอสนัวมาก สิบ่ค่อยสีเหลือง นี่ครับ มาเติมน้ำใส่ข้าวคั่วครับ นี่ครับสูตรไผบางคนก็ใส่ตอนเริ่มคั่วเริ่มนั้นเลย ถ้าแม่ผมใส่สูตรคือพี่บอยเลย เวลามันสุกแล้วเติมน้ำแล้วจั่งใส่ให้มันข้น สไตล์ครัวเบียร์ครับผม ใส่หลายเข้มข้นหลายครับ น้ำมันสิเป็นแบบว่า เยิ้มๆติดกันครับ นัวหอม แล้วเติมผักครับทีนี้ อีตูต้นหอม ซี่ครับ ซีลาว แล้วบางทีเด็ดผักสมะขมนี่ใส่ต้องกาเด้เราสิใส่แล้วเราต้องปรุงเร็ว ถ้าบ่ขมเราก็แช่ไว้โดนๆครับ ความขมมันสิเพิ่มตามความร้อนครับผักส้มผักขม แต่พี่บอยนี่ประสบการณ์หลากหลายอยู่แล้ว อู้หอมส้มผักขมเลย สุดยอดครับ ทำเขาคีบออกคีบออกไปทีนี้
โอ้ยคิดฮอดแม่เดะเนาะ
<laughs> สุดยอดอีหลีครับนี่ล่ะพ่อแม่พาเฮ็ดอีหลีครับ หอมแดงนี่บ่ต้องให้มันผ่าสับเลยให้มันเป็นหัว เรากินคำถึงมันสิหวาน นี่ครับสุดยอดเลยนี่ โอ้ยงามอีหลีครับ สวยงามมากเลย นะครับอ่อมเขียดอ่อมกบก็สไตล์เดียวกันครับอ่อมกบอ่อมเขียดอ่อมเขียดโม่ เขียดจะหน้าหยังก็อย่าครับคนละแบบ แล้วใครดูรสชาตินี้ ครับมันมีใบทอดไข่ครับอันนี้แต่ว่าฝีมือปรุงรสชาติของผมเอง แต่มันขึ้นกับฝีมือการทอดคือเก่าครับเชื่อผม ไข่เจียวนี่เป็นเมนูที่ มาตรฐานครับไผบ่กินเนื้อบ่กินหมูคือไผอั่น กินข้าวบ่แซ่บนี่เจอเมนูนี้กับข้าวสวยร้อนนี่สุดยอด เดี๋ยวครับเดี๋ยวเราไปร่วมกินนำกันครับเบิ่งนี่ครับเตรียมเรียบร้อย อ่อมเขียดหมู ใส่ผักพื้นบ้านเราที่มีทุกอย่างครับลงไปนำกันแซ่บอยู่แล้วซดน้ำมันร้อน ผมทอดไข่ใส่ไข่มดแดงนะครับมื้อเว้นนะเดี๋ยวพี่บอยทอดไข่ธรรมดาเบิ่งไปเฮ็ดงามบ่กัน นี่ครับวิธีทอดไข่ต้องทอดไฟอ่อนๆถ้าเราทอดไฟแรงมันไหม้ข้างล่าง บ่ได้กินพร้อม ดำ แต่กระทะพี่บอยนี่มาตรฐานครับเฮ็ดจั่งซี้ บ่มีผิด แผ่นใหญ่ๆเลยพี่ นี่แหละครับไข่สี่ฟองเด้อนี่ แต่มันเป็นเบอร์ใหญ่อยู่ มันสิมีกลิ่นซอสออกมาอย่างเยอะเลย หอม หอมซอส
โอ้เป็นฮอดกระทะอยู่วัดเด้ใบใหญ่เนาะ
<laughs> เอาแผ่นใหญ่ๆเลยพี่ โอ้ฝีมือมากครับเยี่ยมมากเลย
ยิ้มบ่ได้ ยิ้มยันคนเบิ่งมัก
แน่ โอ้
พระอาจารย์เพิ่นบอกว่าให้ยิ้ม
บีใส่หน้าเพิ่นว่ายิ้มบ่ได้ซ้ำแฟนคลับยังท่าเบิ่งอยู่
ยิ้มบ่ได้ก็เจ้าสิมักพระอาจารย์บ่ให้ยิ้ม
บ่
แต่ถือคนเจ้าของมักจั่งยิ้มใส่
ยังว่าพี่บอยเลาหน้านิ่งหน้าเดียวครับ มันมีเหตุผล เรานับถือศาสนาอั่น ศาสนาหยังพี่
ศาสนาอิหยังบุนี่
<laughs>
ศีลสี่ข้อเนาะบ่แม่นศีลห้าข้อ
เออ
ข้อสามตัดออกกาเม เฮ็ดบ่ได้
จักเว้าหยังดอก
<laughs> ข้ออื่นเฮ็ดได้หมดเนาะ ข้อสามเฮ็ดบ่ได้เนาะ
โอ้แผ่นใหญ่อีหลีว่ะเฮ็ดได้อีใหญ่บ่นี่วะพี่อยู่นี่ โพดโพดดอกเว้ย
แม่นเขาทะอยู่วัดมาจั่งสิใหญ่กว่านี้
บ่
กระทะน้อย
กะถ้าใหญ่แฮ่งใหญ่อยู่ไอ้ว่ะโพดโพ
โอ้ตายคนขอโทษ
บ่เป็นหยัง เอ้าใหญ่อีหลีครับ พอดีพร้อม หอม แต่ผมอยากโคเมนูนี้ครับวันนี้ผมบอกเลยว่าเมนูนี้สุดยอดนี่อ่อมเขียดหมูนี่
ปิดผ้า ปิดผ้าให้
ข้าวเหนียวร้อนๆแม่นสิข้าวร้อนก่อนแม่นครับ
แล้วก็
แต่อันนี้มันสิเข้ากับส้มตำครับกับแจ่วบองพี่บอยครับ อยากให้ชมอยู่นี่เบิดคงนึงแล้วอยู่นี่แจ่วบองพี่บอยอยู่นี่นี่ผมอยากกินไข่เจียวกับมันแจ่วปลาแดกบองนะผมอยากทอดไข่ นี่ครับวันนี้กินข้าวบ้านน้องแอร์นะครับน้องแอร์จะเป็นดรัมเมเยอร์นะครับงานกีฬาอำเภอวันนี้ นี่ เอาละน็อตน้องน็อตเสิร์ฟเรามาให้ครับขอบคุณครับผม
ครับ ของปานะครับ
เออ ชนดาไทยเดิมแม่คือได้ช่อใหญ่แต่ว่า
เดี๋ยว วาเลนไทน์วางไหนก่อนกับน้ำฝนนี่
วาเลนไทน์ก็เป็น มื้อที่สำคัญทุกซุมื้อครับ เราให้ความสำคัญเสมอครับ
ตามคำขอ
วางไหนน้ำฝนแบบนี้นี่ บอก
พ่อกินหอแซ่บดี
ซื้อ
กินข้าวแซ่บดี
เขาก็มีโมเมนต์เนาะซื้อทองซื้อหยังให้กันเนาะ
มอน
เพื่อ
กุหลาบบานยามไหนน่ะน้องเขาถ่าเด้นั่น
ห่ อไว้อยู่เพื่อนห่อไว้อยู่
ฮออยู่บ่โอเคโอเคโอ้ดูแลน้องนุ่งดีเลยว่ะสุดยอด
ห่อไว้อยู่ ได้แน่นอน เออได้แน่นอนได้แน่นอน
ครับ
เขาอยากได้เป็นซ้องามไหมซ้อละ700-800เองสิไหม
เอาสีก่อนเอาสีก่อน
มื้อแลงนับบ่ได้ครับจักดอกว่าจักดอกครับ
นี่
เป็นช่อเลยครับมื้อแลง
เดี๋ยวผมจะชิมเมนู อ่อมเขียดอีโมครับอาทิตย์นี้ โดยฝีมือ พี่บอยครับแล้วก็น้องแบงค์โมบาย สุดยอดมากเลย ยังได้ที่ตั้งวงวะครับนี่
จักคือกันครับ
ได้กล่องสุดแล้วบ่
กิน เหล้ามื้อใดตั้งวงมื้อนั้นล่ะ
โอ้ มึงหนาวพ่อกันแล้วที่นี่ เรียบร้อยที่นี่
บ่ได้ตั้งง่ายหรอกก็มากินเหล้าอยู่
ผู้ใดเป็นนักร้องบ่แก๊กบ่
พ่อมึงกินเรามึงกินเราบ่อยู่นี่
เอาไปกินเหล้าบ่ได้ตั้งละ
เอาละว่าที่นี่เอาละ ว่าที่นี่ แต่ศูนย์รวมเนี่ยนี่พ่อจัดให้อยู่แล้วลูกมักยังไงนะ
แก๊กไอ้นั่นยอดร้านได้ยอดได้
นี่ครับพี่บอยมีเมนูแนะนำขันเทพครับคือเจียวปลาแดก ปลาล่าครับแล้วก็แซ่บมากอีหลีแล้วก็หนึ่งครับ
เขาแต่งให้ผมตัวนี้
แล้วก็ทุกอย่างแหละครับอันนี้
งามดีเลย
มาอยู่ร้าน
คือออมเขียดกิมแล้วก็ทอดไข่น้องแอนนี่แซ่บมากเลยเป็นไงแซ่บบ่
สองมือมาเบิดเลยสองอย่าง
โอ้เขายกขึ้นงามเนาะ
แซ่บครับผม
ถอดเลย
ของเก่า
เดี๋ยวจะซิมน้ำก่อนครับเดี๋ยวขอยก
ถอดตัวไม่บด
จักเบรกก่อน
กูมันหลายโพด
<laughs>
เนี่ย
เฮ็ดหลายโพด
ใหญ่
พี่รถของพ่อนั่น
ที่นั่นจะได้รุ่นที่ ลงทุนพอที่
เสียสำเร็จสำนึง
น้องแอนจะเป็นดำไม่เยอะ
แต่ไม่เยอะ
โอ้หัวบ่ได้ไป
แต่การกินอันออมเขียดนี่เขาต้องกินข้าวเหนียวครับ
เอาใส่
แต่ว่าก็ยกขึ้นแบบนี้ยกขึ้น
โอ้ยหนาวเว้ย
หนาวแล้วบ่
เปลี่ยนสูงใหม่พอไหม
ถ้าหนาวเขาเป็นสาวเด้
แล้ว ช่วงล่างดิ
เป็นสาวแล้วบ่
โอ้รถใหม่ตัวนี้
รถใหม่เลยไหม
เอา
บ่นี่ครับเดี๋ยวซิปออมกบครับ
เปลี่ยนช่วงล่างเลย ช่วงล่างแต่งเลย
โอ้ยตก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 
หรือมันพี่บ่อยครับ แซ่บผมพร้อม
ทางเดียวสุด
ผักขมมันกับขม
ผมแต่มันแสบมันนัวครับบอกเลยว่าสุดยอด
มันมาตรฐานก็ได้อยู่
ไอ้บอกว่าผักขม
เรียนทางนะพวกเรา
บอก
เรียนทางนี่สิบ่ต้องยานเลยแบบว่า
เออ
เดี๋ยวจะซดเอาเป็นคำใหญ่ๆเลยนะครับ
ไทยเนี่ย โอนไปเลย
แซ่บมากครับบอกเลยว่าสุดยอด
เปลี่ยน โซ่ กับสูงใหม่ผม
แบบไข่มดแดง
เอาเพื่อนที่รอผมด้วย เปลี่ยนแล้ว
กระดูกมันจะบ่แข็งคือกบครับเขียดอีโมมันจะแซ่บ
บ่ไก่
หากินยากพร้อมแต่ว่าน้ำหางรถไถพ่อแม่ได้กิน
บ่อยบ่มีหรอก
<laughs>
เรียนถาม
ทำมาหูแสบ
จะบอกเลยว่าเมนูที่
แล้ว
นั่งทากันน้นโดนคือเมนูนี้ครับ
เขาเนี้ยเขาไว้มาใหม่
แจ่วปลาแดก กับลวกผัก
แหลกแบบโลกอ่ะ
คล้ายๆรุ่นประหยัดเลย
อาจารย์ให้เบิ่งครับ
เป็นโตแต่ง
เมนูนี้พี่บอยเนี่ยแซ่บมาก
นี่
ก่อนที่กินเนี่ยแล้วเติม มะกอกครับ ผักชี
สายยัง
ที่หอม
สายลม
ญาติเด็ดของแอร์ดิ
บ่
ของแอร์ปลูกเอง
แอร์บุกไม่บ่
แอร์จะปลูกไปส่งครู
แซ่บมาก จำไม่เคยกินกับข้าวเหนียวพอนี่ก็แล้วแล้วครับผมบอกเลยว่าสุดยอด
โอ้ยเดี๋ยวถูกหัว
ไปซื้อต้นมันใหญ่บอกว่าปลูกตลาดเนาะ
อยากกินกับลวกผัก
ต้นน้อยงานใหญ่เราไปซื้อตลาดต้นใหญ่
นี่เข้ากันนะครับ อันนี้มางูเงี้ยว
โอ้ถอดชุดเขาเลยหน่อย
อุ้งเงีย
ซื้อมาส่งกูติ
แจ้งเขาเลย
อุ้งเงีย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 
ไฟแดง
หวาน
เยอะเกินไป
แซ่บทุกอย่าง อันนี้น้องแอร์ว่าบอกเคียครับ
มีที่หาแจ้งมาบัตร
มะเขือ
รถสิบล้อ
งานโอเค
มะเขือคืน หรือเปล่า
นั่งมีอย่าง
โอ้ย
นั่งรถ
ต้องคุยครับ
นั่งรถดำเนาะ
ไปเอาใส่น้ำ
อันนี้เดี๋ยวก็ผักซี่ครับบัดทีนี้
เลย
จะเปลี่ยนแปลงรสชาติ จะบอกเลยว่าสุดยอด
แต่กาบ่ถือมันคันใหญ่ ได้ไปขับรถเพิ่นที่เกี่ยวไว้เพิ่น
กลับมาครับเดี๋ยวต้องไข่เจียวค้ำครับ
ไม่รู้
นี่เนาะมองพวงมาลัย
บอกโอ้
รถเท
ถ้าดีตัดออกครับ
เราขับไปกรุงเทพได้หมด
กลับมาครับ
ขับบ่ต่ำ ขับบ่ต่ำเห็นมือสอง
พี่นี่ ผมบอกเลยว่าแซ่บกับข้าวกับแจ่วบอง หลายกูมู
แต่สีฟ้าไทยเลยมันเราแก้ของ
นี่ครับขออัน คำเสียมาอยากจะคำครับ ขอหนึ่งคำครับ
บ้า ขอหนึ่งคำเนาะบ้า
อร่อยมาก แซ่บอีกครับแจ่วบองเว้ย
อาจารย์ไม่ ง่ายไม่
แซ่บมากครับ สองโปะ เฟรชขายความบ่อย โอ้สโลซ่าพร้อมเก่งมากเลย แซ่บมาก
อันนี้ยิ้มใหม่
มาที่นี่ สองครับเยี่ยมมากเลย เก่ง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 
แต่วัน